ประเพณีของสะใภ้ฉัน คือการกินถุงเท้าของสามีตัวเอง
กินเลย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 กินกิน
นี่มันอะไรกันนะคะ
กินให้เยอะกินเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งร่ำรวยสมบัติ
แต่หมาคะ
ยัดเข้าไปห้ามคายจนกว่าจะอ้วกออกมา จะเป็นสะใภ้ฉันก็อย่าทำให้ฉันเสียหน้ากับคนในงานนะ
เอาอีกเอาอีก
ยัดเข้าไป
เอาอีก
เอาอีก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 
มันคือประเพณีการตีกลองถ้ายิ่งตีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งรวยเงินรวยทองมาดิ
เอาอีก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 
โอ้ย มาจะพอหรือยังคะ
ถ้าคุณอยากเป็นสะใภ้บ้านผมคุณก็ต้องทำอีก เอาอีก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 
พอได้แล้วมั้งคะเธอคงไม่ไหวแล้วอ่ะ
อย่ามายุ่งนี่มันคือสะใภ้ฉันถ้าแค่นี้มันทนไม่ไหวก็ไม่ต้องแต่ง ภรรยาจริงที่ดีต้องรู้จักเคารพสามีสามีทำอะไรก็ต้องถูกเสมอสามีให้ทำอะไรนะเธอก็ต้องห้ามมีปากมีเสียงกับสามี และถ้าสามีจะมีภรรยาเพิ่มเธอก็ต้องยอม พอได้แล้ว สุดท้ายแล้ว แกต้องดื่มน้ำล้างตีนของสามี เพื่อเป็นสิริมงคลของครอบครัวแค่นี้ก็จบพิธีของบ้านเราละอ่ะกินซะ
ฮะ จะให้หนูกินเข้าไปเหรอคะ
ใช่สิก็มันเป็นประเพณีไงที่รักกินเข้าไปเถอะนะ
ฉันไม่กิน
แกต้องกินถ้าแกอยากเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้ เน็ตจัดการลูก
ได้เลยมามะ
ไม่ฉันไม่กิน ฉันไม่แต่ง
ทำไมอะที่รัก ไหนเราตกลงกันแล้วไงว่าเราจะแต่งงานกันน่ะ
ฉันไม่แต่งกับครอบครัว ฉันจะไม่ยอมเป็นผู้หญิงที่โดนผู้ชายกดขี่ข่มเหงแล้วดูถูกผู้หญิงแบบนี้
ที่รักนี่คุณพูดอะไรผมไม่เห็นเข้าใจเลย
ช่างมันเถอะค่ะเราเลิกกันเถอะ